ทานทำให้รวย ศีลทำให้สวย ภาวนาสมาธิทำให้มีสติปัญญาดี สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันที่ 23 เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห่วงช่วงเวลานี้ก็เข้าสู่ยามบ่ายของช่วงวันอังคารวันนี้ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นของดีของวิเศษ ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์แห่งเมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกๆท่านกำลังได้ชมในขณะนี้เป็นพระผงเนื้อว่านพุทธคุณ108ผสมกับชานหมากของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต แห่งวัดชลประทานราชดำริ เมืองบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผม ถ้าเอ่ยนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์แห่งเมืองบุรีรัมย์เราก็จะนึกถึงรำลึกนึกถึงองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยไปด้วยนั่นเองนะครับผม เพราะว่าองค์ทั้งสองพระองค์นี้เป็นเรียกว่าสุดยอดแห่งพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ของเมืองไทย กลิ่นศีลกลิ่นธรรมนั้นขจรไกลไปทุกทั่วสารทิศถึงต่างแดนนั่นเองนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริเมืองบุรีรัมย์นี้ องค์ท่านนั้น ได้ถือกำเนิดเกิดกายในวันอาทิตย์วันที่ 13 เดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ. 2460 2460 ก็ในตรงกับช่วงรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 นั่นเองนะครับผม ท่านเกิดที่ตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ล่ะครับผม ท่านได้บวชเป็นสมณเณรในปีพ.ศ. 2482 และปีรุ่งขึ้นคือปี 2483 ท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้วครับผม โดยมีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อแปะวัดปราสาทธนาภรณ์หรือบ้านพลวงวัดบ้านพลวงอำเภอปราสาทเป็นพระอุปัชฌาย์บวชให้นั่นเองนะครับผม เมื่อท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว ท่านก็ได้อยู่จำพรรษากับพระอุปัชฌาย์ของท่านที่วัดปราสาทธนาภรณ์เพื่อจะได้ศึกษาทางด้านพระธรรมวินัยก็ดี ท่านจะได้ ปฏิบัติ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอุปัชฌาย์ของท่านด้วยนั่นเอง ศึกษาข้อวัดปฏิบัติกับท่านหลวงพ่อแปะพระอุปัชฌาย์นี่แหละครับผม เป็นเวลาอยู่ถึง3 ปีนั่นเอง จากนั้น ท่านหลวงปู่ฤทธิ์ก็ได้ออกไปจำพรรษาที่วัดพลับ ตำบลทุ่งมนอีกถึง4 ปีนั่นเอง ท่านครบ4 ปีแล้ว หลวงปู่ฤทธิ์ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ วัดบ้านกระนัง ตำบลปรือ อำเภอกระสัง เมืองบุรีรัมย์นี่แหละครับผม ท่านมาอยู่ที่นี่จนกระทั่ง ถึงปีพ.ศ. 2490 จากนั้นด้วยความที่ ท่านฝักใฝ่ทางด้านธุดงคกรรมฐานด้วย แล้วก็มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ที่จะเรียนสรรพวิชา พุทธเวทพุทธคมไสยศาสตร์จาก หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆ ท่านจึงได้ออกธุดงคกรรมฐานนี่แหละครับผม ท่านได้ออกธุดงคกรรมฐาน เพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์เรียกว่าไปทั่วทุกภาค นะครับผม ภาคอีสานนี้แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวก็มีฝั่งลาวก็ดีกัมพูชาก็ดีนี่แหละครับผม ท่านใช้เวลาธุดงคกรรมฐานอยู่ได้พอสมควร นะครับผม ได้รับความรู้ทางด้านทางธรรมก็ดี ทางด้านพุทธเวทไสยคมก็ดีนะครับผม จากนั้นมาจนกระทั่งปีพ.ศ. 2535 ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์ จึงได้ย้ายมาสร้างวัดชลประทานราชดำริ ที่บ้านกระทุ่ม ตำบลสูงเนิน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ตามพระราชดำรินี่แหละครับผม องค์ท่านนั้นได้อยู่จำพรรษาที่นี่ตลอดมานั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์นี้เป็น พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ที่เรียกว่า มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งทางด้าน ทางธรรมก็ดี พุทธเวทไสยคมก็ดีนะครับผม เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใส ของศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกล ท่านองค์ท่านนั้นด้วยความที่เป็นอริยสงฆ์ที่มีจริยวัตรที่งดงาม มีเมตตาธรรมสูง ศรัทธาญาติโยมไม่ว่าจะมาจากทางใกล้หรือทางไกล ท่านได้ต้อนรับขับสู้แบบไม่ได้เลือกชั้นวรรณะเลย นะครับผมวัตถุมงคลทิพย์ของท่านนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่นำไปสักการะบูชาเรียกว่าครบเครื่องนั่นเอง โดยเฉพาะโดดเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีนี่แหละครับเหนียวเป็นเลิศนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วยังแฝงไปด้วย เมตตามหานิยมโชคลาภเมตตาค้าขายดีอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์ ท่าน ได้ ละสังขารในวันที่1เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2488แล้วครับผม สิริอายุได้88ปีนั่นเองก็เรียกว่าสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยมทั้งทางใกล้และทางไกลนั่นเองนะครับผม สำหรับวัตถุมงคล ทิพย์ที่ทุกๆท่านกำลัง ได้ชมในขณะนี้ซึ่งแอดมินได้นำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นพระรูปเหมือน ลอยองค์ เนื้อชานหมาก ผสมว่านมงคล108นะครับผม ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริเมืองบุรีรัมย์ ท่านปลุกเสก พระรูปเหมือนเนื้อว่านผสมชานหมากนี้1ไตรมาส ก็คือ3เดือนหรือว่า1พรรษาในปีพ.ศ. 2540แล้วครับผม แล้วก็นอกจากนั้นพระรูปเหมือนนี้นอกจากสร้างจาก ว่าน มหามงคลพุทธคุณ108แล้ว ยังมีเกศาท่านเจ้าคุณหลวงปู่ฤทธิ์นะครับผมประดิษฐานอยู่ที่หน้าตักของท่านด้วย ใต้ฐานนั้น ยัง บรรจุพลอยเสก อยู่ในใต้ฐานขององค์พระด้วยนั่นเอง ทราบว่าสร้าง 1,111 องค์ นะครับผมเรียกว่า จำกัดเพราะว่า ขออภัย สร้างอยู่เลข1 4ตัวนั่นแหละครับผม นี่แหละครับจำง่ายๆ1111ด้วยเหตุที่ว่า วัตถุดิบนั้น ค่อนข้างจะมีจำกัดนั่นเองเรียกว่าดีในและดีนอกนั่นเองดีในก็หมายความว่า เนื้อหาของพระรูปเหมือนลอยองค์รุ่นนี้อย่างที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเป็นเนื้อผสม ว่านพุทธคุณ108ผสมชานหมากของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ด้วยนะครับผม ทำให้ วัตถุดิบนั้นมีน้อยเต็มทีนั่นเอง แล้วก็ยังบรรจุของดีของวิเศษอยู่ใต้ฐานด้วยและบรรจุเส้นเกศาถือว่าเป็นของสูงที่หน้าตักหลวงปู่ด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดไปสักนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับด้านหน้านั้นเราจะสังเกตเห็นว่า ใบหน้าองค์หลวงปู่ เหมือนมีชีวิตจิตใจนั่นเองนะครับผม เปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรม ที่ตักของหลวงปู่นั้นเป็นของสูงประดิษฐานของสูง นั่นก็คือเส้นเกศาขององค์หลวงปู่นั่นเอง เราจะเห็นว่าเนื้อหาวันนะนั้น จะเป็นว่านมงคล108และยังผสมด้วยชานหมาก ซึ่งทราบว่าเป็นชานหมากเก่าที่ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ท่านได้เคี้ยวไว้และลูกศิษย์ลูกหาก็ได้เก็บสะสมเอาไว้ นี่แหละครับผม พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์นั้น แบตเตอรี่ของท่านนั้นเต็มอยู่ตลอดมีพลังงานตลอดเพราะฉะนั้น ชานหมากที่ท่านเคี้ยวนั้นก็เปรียบเสมือนได้รับการปลุกเสก มีพลังงานอยู่แล้วนั่นเอง แล้วยิ่งถ้าเป็นของสูงคือเกศาด้วยล่ะครับผม ก็เรียกว่าเป็นของมงคลสุดยอดนั่นเอง ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ นั่งสมาธิราบนะครับผม ใต้ฐานนั้น จะมีนามขององค์ท่านล่ะครับผม หลวงพ่อฤทธิ์นั่นเอง ตัวหนังสือเป็นแท่ง เป็นสันเป็นเหลี่ยมแล้วครับผม ดูแล้วคลาสสิกนะครับผม จะแตกต่างจากเนื้อ พระที่สั่งจากโรงงานทำ สำหรับด้านหลังนะครับผม เป็นธรรมชาติ ของพระที่ เรียกว่าไม่ได้ใช้กรรมวิธี กดพิมพ์แบบเครื่องจักรโรงงานนั่นเอง เส้นสายลายเส้น มีมิติให้เราได้เห็น พริ้วนะครับผม ด้านหลังนั้นเป็นฉายาองค์ท่านรัตนโชโตนั่นเองคมชัด ลึกนั่นเองนะครับผม ลองชมภาพรวมนะครับผม สำหรับใต้ฐาน รูปเหมือนรอยองค์ของหลวงปู่ฤทธิ์นั่นแหละครับผม จะบรรจุของดีของวิเศษ มีออปชั่นเพิ่มเติมนั่นก็คือ พลอยเสกนั่นเองนะครับผม รัตนชาติหรือว่าพลอยเหล่านี้เป็นของดีของวิเศษ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีพลังงาน ทางด้าน ดึงดูดแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินเกียรติยศชื่อเสียง ความรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์มายังผู้ที่สักการะบูชานั่นเองนะครับผม ไปเลี่ยมเข้าครอบแก้วสวยๆตั้งบูชาก็ได้ แขวนติดเนื้อติดตัวก็เป็นสิริมงคลดีนะครับผม ความกว้างของฐานโดยประมาณนะครับผม โดยประมาณก็ เซนติเมตรกว่า อันนี้โดยประมาณนะครับผม ความกว้างของฐาน ขนาดกำลังกระทัดรัดนะครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่นั่นเอง อันนี้ลองวัดฐานท่านดูนะครับผม ฐานกว้างเซนติเมตรครึ่งละครับผม หน้าตัก ก็ประมาณ เซนติเมตรครึ่งเช่นกันนะครับผม กำลังงามกำลังสวย ถ้าเราลองวัดความสูงนะครับผม ก็ประมาณ เกือบ2 เซน โดยประมาณนะครับผม เกือบ2 เซนอาจจะ 1.9 โดยประมาณนี่แหละครับผม กำลังสวยกำลังงาม ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับเหรียญ1 บาทของเราที่ใช้กันอยู่ประจำ ก็จะสังเกตว่า อาจจะ อนุมานได้ว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับผม ท่านใดที่มีวัตถุมงคลทิพย์ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นใด นำไปเลี่ยมสวยๆ อาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจแล้วครับผม จะได้บังเกิดความเป็นสิริมงคลยิ่งนั่นเองนะครับผม เราจะได้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจให้เรา ได้ ดำเนินชีวิต ดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินคล่องตัว จะได้เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่ได้มีเมตตาธรรมได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะบำเพ็ญบารมีทานทางน้ำจิตน้ำใจ และคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโตแห่งเมืองบุรีรัมย์ หากแม้นว่าองค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ได้ทราบด้วยญาณวิถีอันใด ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายขอกราบราธนานิมนต์อานุภาพบุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ฤทธิ์รัตนโชโต จงทรงพระเมตตาแผ่พระอิทธิปุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบาย ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ